เดี๋ยวจะแกล้งมาดามครับ เฮ้ยเร็วลูกค้าเรียกแล้วเนี่ย เร็ว เร็วเร็วลูกค้าบอก <laughs> โอ้ยเราไปดูตาม้าตาเรือให้ดีจ้า
แล้วกูจะแต่งหน้าตั้งนานเพื่อ มึงดูฝีมือมึง
สวยจังเลยเป็นโจ๊กเกอร์เลยจ้าเป็นไงจ๊ะสนุกไหมจ๊ะ
อันนี้คือแต่งหน้ากูไม่ต้องรออ่อนคือพร้อมใช้เลย
สวย
ผู้หญิงสวยๆก็ต้องอยู่กับดอกไม้
อันนี้มันดอกไม้ไหว้พระหรือเปล่าจ๊ะ
อันนี้เนี่ยฟาเลนนะคะ
จะดูเป็นกล้วยไม้
มึงเจ้าสาวเคยซื้อดอกกล้วยไม้ที่ไหว้พระมาให้กูทัดหูให้กูบอกพอเถอะ
ผมชอบโรงแรมนี้มากเลยครับเมียผมกลายเป็นผู้หญิงตัวเล็กไปเลย
ตัวจริงเขาบอกว่าทำไมตัวจริงสวยอะก็ผัวถ่ายรูป คุณพระ
โอ้โหห้องอยู่ห้องในสุดเดินไป
แกงมากโรงแรม
แล้วเป็นพรมเนี่ยลากยากด้วยเนี่ย
ดิ้นหล่นแล้วนะคะ
เธอ กินไหม
ไม่กูยืมรถเข็นได้ปะเอากระเป๋าวางบนรถเข็นแล้วเข็นไปเลย
หอบเลยเหรอจ๊ะ
เชิญเพคะ
สวัสดีค่ะช่างแต่งหน้าค่ะเราก็มาอยู่ที่โรงแรม Four Seasons อยู่กับคุณแม่
แม่
ผิวดีมากเราติดสติกเกอร์ตาสองชั้นให้คุณแม่ก่อนนะคะ1แพ็ค300 ค่ะแม่บอกแม่เป็นแฟนตัวยงนะคะ
ร้อย
ครับแล้วแม่ซื้อไปกี่แพ็คแล้วครับ
แม่ไม่เคยอุดหนุนเลยค่ะ
<laughs>
มีตัวเลือกในใจไว้เยอะไหมคะคุณแม่ในการแต่งหน้า
มี3ท่านค่ะ
อ๋อแต่คิวเขาไม่ว่างหมดเลยใช่ไหม
MadamPam มีรายได้แล้วไปช่วยเลี้ยงน้องแมว
อ๋อ MadamPam บอกแล้วทำบุญกับคนนะอย่าไปทำทำกับหมาดีกว่าน้องแมวดีกว่า
เออ ถ้าอย่างนั้นทำไมแม่ไม่โอนตรงให้หมาเลยล่ะครับ
ไม่ได้รับฝากธนาคารค่ะหรือฝากผ่าน MadamPam นะคะตัวจริงแม่บอกทักเลยบอกไม่น่าถึง93โลนะคะ
<laughs>
เลขงวดนี้คือ93ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะงวดนี้ออก90ค่ะ
ฮะ ต้องขอบคุณคุณแม่อ้ำมากๆเลยนะคะที่ทำให้หนูได้ใช้ รองพื้นเบอร์ 1N นะคะเพราะตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยค่ะเจอแต่ลูกค้าผิวแทนนะคะแล้วก็มีฝ้ามีกระเยอะซึ่งตอนนี้หน้าคุณแม่เนียนแล้วด้วยรองพื้น
ครับ
Dior เบอร์ 1N นะคะแต่
ไม่มีมุกอะไรเหรอจ๊ะ
ไม่มีค่ะ
ฉันผิดหวังในตัวเธอมาก
ผิดหวังในตัวแม่เถอะที่ไม่เข้าใจมุกแป๊กมาดาม
<laughs> กลัวเขาไม่รู้เหรอจ๊ะว่าใส่เสื้อแบรนด์เนม
อ๋อพอดีเสื้อใหม่ค่ะ
หันหลังมา หันหลังมา
อะไรอีกอะ
ติดป้ายไว้ที่ผมเลยเนี่ย
มันชินแล้วนะคะไม่ใช่ป้ายราคากระโปรงไม่ปิคือไม่ใช่ MadamPam ซิปไม่แตก
ใช่ใช่จะใช่ MadamPam ชอบไปเดินกรุงทองในห้าง
ล่าสุดเขาไม่จ้างนะคะเชิญอินฟูทั่วประเทศเลยค่ะแต่ไม่จ้าง MadamPam จ้างแม่อ้ำไปนะคะ
เบื้องหลังบอกว่าพี่อ้ำชอบให้เรียกพี่อ้ำมากกว่า
อ๋อพี่อ้ำออกมาตอบคำถามแล้วค่ะเขาบอกคุณหญิงกอบโกยอ่ะโกหก อย่าปั้น สำหรับแม่ๆที่ไม่มีคิ้วนะคะ อย่าเขียนคิ้วเข้มให้คุณแม่นะคะ อย่าเอาหน้า MadamPam เป็นบรรทัดฐาน เราจะไม่ให้คุณแม่ดูกระจกนะคะ เดี๋ยวคุณแม่เรื่องมาก นั่งนิ่งเลยค่ะ เพราะอีกายกระชากหัวอยู่นะคะ แม่ว่าหนูแต่งหน้าเข้มไหมคะ
คือ
สวดสวด
คือเข้ม
คือแม่ยก <laughs> มือว่าบอกอย่าได้โปรดไว้
ไม่ค่ะคือเข้มแต่เข้มแบบดูดีอะ
มีคลาสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะ MadamPam จะรู้มิติไงคะว่าต้องแต่งยังไง
ใช่ อุ้ยคุณแม่ตาถึงมากเลยค่ะ คุณแม่ค่ะ แต่คุณแม่บางคนโอ้ยเข้มจังเลยอะก็แม่คะไม่มีใครก็จ้องหน้าแม่ถึงขนาดตรงนี้นะคะ MadamPam เนี่ยเมื่อก่อนเคยทำงานกองถ่าย โฆษณาแป้งยี่ห้อหนึ่ง แต่งหน้าให้ดาราสาวจากประเทศเมียนมาเขาบอกเอางาน skin นะ เอางานผิวนะ แต่งไปแต่งมาตัวประกอบดันสวยกว่า ผู้กำกับด่ากูค่ะ กูกลับแต่งหน้าใหม่ให้อีกเท่ากับเสียเวลา2รอบ มีผมกระดิกอยู่เส้นหนึ่งแล้วผมน้องเขาสั้นอย่างเงี้ย มันทำไม่ได้อะให้ผมเขาอะเหงียนขึ้นกระดกอะอีผู้กำกับด่าแพมว่าไงรู้ไหมคะ ก็จ้างมาแล้วมึงก็ต้องทำให้ได้สิอุ้ยอีแพมหน้าชาร้องไห้ ตอนนั้นยังไม่มีปัญญาสู้แต่อีผู้กำกับค่ะ ตอนนี้กูรอดแล้วค่ะ ไม่มีใครกล้าสั่งกูแล้วค่ะจำไว้นะคะ อีผู้กำกับกูฝากถึงมึงเลยค่ะเขาจ้างมึงมากำกับไม่ใช่มาติกูค่ะ จบนะคะ หน้าที่คือช่างแต่งหน้าค่ะ สวยนะดูสีแบ๊วเลย แม่อย่าลืมโอนตังค์ที่เหลือนะคะ <laughs> คุณแม่ดูกระจกนะคะ
อืม
แฮชแท็กแม่เงียบแล้วหนึ่ง
เมียผมรุนแล้วครับ
รอถามเพื่อนรอถามเพื่อน
สวยค่ะ
อ่า
ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณแม่
โอ้ยกลับไปเดี๋ยวนวดให้เมียแบบนี้ดีกว่าเห็นเมียเหนื่อย
ไม่ถูกสุขลักษณะคุณวิทย์ก็มีเล็บขบนะคะหลีกเลี่ยงให้มาดามแคะอยู่ คุณแม่เนี่ยหน้าเป็นสาวญี่ปุ่นมากเปลี่ยนชื่อนะคะ เป็นน้องอ้ำโกะคุณแม่ชอบไหมคะวันนี้
ชอบ MadamPam ค่ะ
สรุปไม่ได้ชอบหน้านะคะชอบ MadamPam นะคะวันนี้ขอบคุณคุณแม่อ้ำมากๆนะคะ ที่มาเป็นเกียรติให้น้องแพมได้แต่งวันนี้ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ